นี้ เราจะต้องข้ามถนน I'm a rock star I'm a rock star ไปค่ะ
หืม เดินตรงไปก่อนเหรอ
มันไม่ข้ามถนนไปเราจะได้เห็น I'm a rock star
โอ๊ยปวดท้อง
เจ็กโลนเรียกเจ็กโลนสิทำไมเราอยู่เยาวราชเราเรียกเจ็กโลน
เราก็เดินข้ามไปเมื่อกี้
เจ็กโลนแล้วข้ามถนนทางรถไฟค่ะเจ็กโลน
ตรงนู้นทางรถไฟอะไรคะหนูทางข้ามถนนม้าลายค่ะ
เออ
โอ้ตายแล้ว
โลนซ่า
อ๋อ
ไหนลาปลาหลึกหมุก ปลาหมึกอยู่ตรงนู้นไง ม่วงน้ำปลาหวานร้านนี้น่าซื้อมากเลยอ่ะ น้ำปลาม่วงน้ำปลาหวานน่ากินมากเลย ตอนนี้หมูสะเต๊ะเปิดละ อุ้ยเรากินหมูสะเต๊ะมามาละเก้าบาทสิบไม้เก้าสิบ
เออ อ่ะร้านต่อไปเธออ่านชื่อสิ
ลีโอข้าวหน้าไก่
ฮะ
ระวังรถโอ๊ยระวังเขาเรียกขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ไม่มีที่จอดค่ะเออเห็นไหม ไม่มีเขาบายบายอย่างนี้เขาบายบายเรา
ซูเต็กตึงอุ้ยีไอเขาสวยนะเนี่ยเธอเธอดูสิ
ไอศคร ม แปดสิบเก้าบาท
อันนี้คือไอติมเหรอคะ อ๋อ โอ้ยน่ารักจังเลยอะ
มัน มันจะละลายไหมคะละลาย
เออละลาย
ข้าวแกง ของกินเยอะเนาะที่นี่เนาะ กระเพาะปงกระเพาะปลาต่างๆเลิศนะคะทุกคน ฉันมองตัวเองอยู่นะคะพยายามเดินให้ตรงกล้องอยู่ค่ะ
ตึกแถวแถวเนี้ยก็คงแบบ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบปีหนึ่งร้อยปีเนาะ
เป็นรอยค่ะลีโอเป็นรอย
ร้อยเหรอแม่
เธอพยายามเดินให้เห็นกล้องเห็นไหมคะ
เราข้ามนี่เลยไหม
เจ๊ปุ๊กอยู่ตรงซอยนี้ค่ะข้างวัดมังกรค่ะ
ซอยนู่นซอยมังกรนู่น
เราข้ามตรงนี้ค่ะระวังรถเหยียบหน้าค่ะลีโอ ไปข้ามค่ะ พอมอเตอร์ไซค์ค่ะ ไปค่ะ อุ้ยปลาท่องโกะเธอเขาทอดสดๆอยู่นะ
อุ้ยน่ากินเนาะดูค่ะอุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
อุ้ยปลาท่องโกะน่ากินเนี่ยเดี๋ยวมากินปลาท่องโกะดีกว่า
เนาะ
เห็นไหมคะว่าการเดินทางสะดวกสบายนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาลงสถานีวัดมังกรได้เลย
อืม
ลีลูโบ รูโบภวากี เห็นไหม
ลีลูโบ
ลีลูโบ
เออ
โหรูบิด
ส่วนบุโกะรูโบใหญ่กว่า
ลีโออ่ะลูกลีโออ่ะถ้าไม่รู้ว่าโบแค่ไหน
เดี๋ยวก่อนนี้คุยเรื่องรูอะไรเนี่ย
ให้รู้สึกว่าอะไรว่าเหมือนเอาตีนแกว่งในโอ่งอ่ะ
หนูแรงมากของฉันตีนแกว่งในอ่องของหล่อนคือขบวนรถไฟใต้ดินเมื่อกี้บุโกะเข้าไปได้ทั้งขบวนเลยแม่
นี่ไงบะหมี่สับกลางป่ะ
อีกสามนาทีถึง
เราอาศัยเดิน
แต่เราต้อง แต่เราต้องข้ามถนน ข้ามถนนไม่ดูเลย ที่นี่ไม่ใช่อเมริกานะคะ
ถ้ามัวแต่ยืนรอก็คือยืนเปียร์แชร์ไปเถอะค่ะลุง
เออ
ได้ครับ
แม่ถ่ายรูปให้พี่หน่อย
มาเลย มา พร้อมไหมคะ เดินตรงนู้นค่ะ อาจจะแช่
อุ้ยวัดกำลังปรับปรุง
เข้าข้างๆ
เนี่ยซอยข้างหน้าเลยในบ้านแล้วค่ะ
นี่เลิศ
เพราะตอนนี้เจ๊ปุก
อยู่ข้างในแล้ว
เจ๊ปุ้ย
เจลี
เจ๊ กาข้าวแกงเจ๊ปุ้ยก็คือรวยมากแล้วซื้อบ้านห้าสิบล้านข้างใน
ออกมาเขาอยู่ข้างในค่ะ
อ๋ออ๋อโอเค
ไปค่ะเร็วๆเร็วๆถึงแล้วถึงแล้ว
นึกว่าซื้อบ้านใหม่
โอ้ถึงแล้วค่ะตามมาค่ะ เธอมันเลิศเนาะอยู่ตรงข้างวัดมังกรเลยอ่ะ
เธอทำไม
นี่ค่ะ ข้าวแกงเจกปุกชาข้างในใช่ไหมคะ
เจเขาร้านใหญ่โตจังเลยเนาะ โอ้
ป่าเข้าไปซื้อกินเลยค่ะหิวแล้วค่ะ ราดเลยได้ไหมคะ ใส่จานครับ
ดูรายการอาหารฝั่งนู้นได้นะครับเอาอะไร
เอาพะแนงเนื้อกับไข่พะโล้ค่ะเอ้ยกะหรี่หนูกะหรี่เนื้อค่ะ ค่ะเอากุนเชียงด้วย
เชียงโลเลย
พร้อมเลยแล้วก็หิวแล้วแล้วก็กลิ่นหอมมาก
เอา พะแนงหมู
ไม่มีพะแนงใช่ปะเขาเรียกอะไรนะพะแนง
พะแนงหมู ผัดหน่อไม้ไก่
อุ้ยนี่ไงเธอถ่ายตรงนี้ก่อนเลย
พะแนงหน่อไม้กับอะไร
พะแนงหน่อไม้
เท่าไหร่คะสองจาน
พะแนงหน่อไม้แล้วก็
สองจาน
จานยังไม่
เอาอะไรนะลุงหนูเอาอะไรคะ
พะแนงหน่อไม้แล้วก็กุนเชียง
น้ำปลาพริกเติมตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้น้ำปลาพริกค่ะคุณผู้ชม
น่ากินจังเลยอ่ะ
นี่ดูน่ากินมากเลยอ่ะ เราก็ไปนั่งตรงนู้นเธอไปเลยเหรอไปนั่งเราไปนั่งตรงศาลเจ้าไหม รสจริงด้วย มาบ่อยไหมคะ
แกงกะหรี่อ๋อแกงฉันเอง
นี่ไงเราก็นั่งตรงนี้
พี่เลิกซูลาฟูดีจังเลย
ร้าน ของฉันก็
ร้อน ดูเหงื่อออก
ขอพรด้วยค่ะ ก็ถอดหมวกปุ๊บเหมือนเลย
เหมือนอะไร
หลวงพี่ค่ะ ลีโอต่ำอ่ะ
น้ำอะไรไม่รู้กระเด็นออกจากปาก
มึงพ่นออกจากปากค่ะ
อืม
ไม่เอานิสัยที่บ้านมาใช้สิคะหนู
อะไรนะ
กินแล้วพ่นออกจากปาก
มันหลุดมันหลุดมันกระเด็นค่ะ
หนูไม่ได้เลื่อยหนูพูดอย่างนี้เลยค่ะลูก หนูจะเถียงสิคะขยุกขยิบปากตบนะ อยู่ข้างวัดมังกรเลยเออ คือฝั่งตรงข้ามอยู่ข้างๆเลยอ่ะเพราะว่ามังกรข้างล่างเขาปิดใช่ไหมเขาเปิดข้าง
ถนนมังกรซอย
ๆลงรถไฟใต้ดิน มังกรเลยวัดมังกรเลยเธอถึงเลย
วัดมังกร
วัดมังกรฝั่งไหนอ่ะฝั่งที่มีสตาร์บัคอ่ะขึ้นมาเจอเลย
เดี๋ยวเข้ามาเลยตอนนี้เขาย้ายมาขายในบ้านเลย
ทุกคนมากันเนืองแน่นมากเพราะเปิดบ่ายสองอะ
ซื้อกลับบ้านไหม เราซื้อแกงกะหรี่เนื้อ
มันเลิศอ่ะ
เราซื้อกะหรี่เนื้อกับพะโล้ดีกว่าเนาะ อร่อยดีอะ หมดเลยอ่ะ อร่อยนะ เอ้ยเมื่อกี้ร้านนึงก็หมด ร้านนี้ก็หมด
กูก็ออกมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเลยเชื่อปะแต่ไปนั่งหมุนอยู่แถวนี้ก่อนแล้วก็มาตรงนี้ เพราะรอเปิดค่ะแต่ว่าเปิดจริงๆก็คือบ่ายสองวันหยุดไม่แน่นอนต้องดูใน Facebook ดูสิแกงก่งแกงไก่อะไรขายดีสุดอะคะ พอๆกันทุกอย่าง มีครบทุกอย่าง อันนี้คืออะไรอะคะ กะหรี่เนื้ออันนี้ หมูไก่ ลูกชิ้นปลากาย มีรสเนาะ ลีโออันไหนหนูหนูจะเอาอะไรกลับบ้านบ้างลูก
หนูเอากะหรี่เนื้อกับพะโล้
บุ๊คโกเอากระดูกหมูหนึ่งไข่พะโล้หนึ่ง
สองเยอะ
แล้วก็เขียวหวานหนึ่ง
ถังแก๊ส
ไก่ค่ะ
เจ็ดสิบห้าบาท
แล้วก็อะไรแกงเนื้อ กะหรี่เนื้อ ค่ะเท่าไหร่คะ
สองร้อยครับ
นี่ค่ะขอบคุณค่ะเลิศได้แล้วค่ะคุณอ่านะคะสำหรับเทปนี้ที่เยาวราชนะคะที่ตะลุยกินนะคะเจ๊กปุ๊ยอ่า
เจ๊กปุ๊ยเจ๊เฉีย
ข้างๆวัดมังกรเลย ถือว่าอร่อยอิ่มเลิศมากสัปดาห์หน้าก็ยังอยู่สัปดาห์หน้าอยู่ตรงนี้อยู่ไหม
ซื้อกลับบ้านด้วย สัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่
เพราะว่าอยากให้ลีโอรับจ็อบ
เป็น พริตตี้เหรอพริตตี้เหรอ
หนูเป็นหนูเป็นพริตตี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หนูต้องไปนี่ ขายดอกไม้ตรงนี้รับจ็อบเป็นค่าข้าว ป่ะป่ะเหอะรีบกลับบ้านเถอะไม่ไหวแล้วอิ่มละ
อิ่มแล้วเยาวราชเป็นไงบ้าง
อ๋อ
เลิศเยาวราชเลิศระวังมอเตอร์ไซค์ชนเราไม่ได้มานานหลังจากกลับมาจากต่างประเทศมันคือเลิศจริงๆ
เดี๋ยวล่าอร่อยทุกอย่างเลย ฉันชอบที่เขาขับมาข้างหลังแล้วก็ดูให้เนาะ
แล้วก็ ของอร่อยด้วย
ดูดาราสาวอะเนาะ
ราคาดี
ก็คงงง
ไปเถอะ ลีโอชอบแย่งพูดอ่ะใช่ค่ะ เธอฝั่งวัยรุ่นดีมากอ่ะ
อุ้ยฝั่งนู้นดีมากอ๋อ
ฝั่งหนูดีมากเธอดีจังเลยอ่ะ
ฝั่งนู้นอะไรยังไงเล่าเซฝั่งนู้นน่ะ
เธอ Oh my gosh
กระเทยบ้าผู้ชาย
ไปไหน
พอฉันตกใจหมดเลยอ่ะ
ตกใจอะไรคะ
เมื่อกี้ฉันเดินอยู่หน้าร้านเนี้ยแล้วพี่มอไซค์วินมอไซค์ก็จอดรถแล้วก็ถามขายเปล่าเธอฉันตกใจหมดเลยอ่ะ
ทำไมนะ
เขาถามฉันว่าขายเปล่า
ขายเปล่าหมายถึงหน้ามึงอะขายเปล่า
โอ้ ฉันตกใจหมดเลยฉันสวยขนาดนี้เลยเหรอ
หมายถึงว่าหน้ามึงอะขายเปล่าขายหน้า
ไม่ฉันมั่นใจแล้วพอต่อไปนี้ฉันเป็น
ขอบคุณค่ะ
ฉันเป็นกอรอได้ละ
เอ๊ะร้านล้างลูกจะอ้ายแต่ละยังอยู่อ่ะ
หรอ สภาพจะจริงแล้วนะร้านล้างรูป
กอรอคือลิงกังเหรอ
อะไรนะ
ลิงกังเหรอ
กอรอค่ะกอรอ
มันมันด้วยความที่ว่า
ลำสิลำแก้บนสิแม่เราจอด
ว้ายว้าย
ลำแก้บนตรงนี้
พี่ดารา
อุ้ย
และตัวลายก็คือตัวลาย
พี่เขาใส่เสื้อดาวโอลิแฟนด้วยอ่ะ
ไปเถอะค่ะหนู เสียเหล่ายี่ห้ออันนี้
เสียเหล่ายี่ห้อ เข้าไปถ่ายข้างในสิขอเขาถ่าย
signature คือไข่ดำ
เปิดมาเจ็ดสิบปีแล้วค่ะตำนานไข่ดำเธอดูนี้ดำจริงๆเนี่ย
ไข่เขาเหมือนดำไข่ดำจริง
ไม่ไหวละ ไข่เอาคำเดียวเลย อือหือ
โอ้ยเนาะ
ทำไมเราไปอยู่ไหนมาวะ
อืม
ร้านนี้อร่อยมากอ่ะ
แล้วแล้วซอยนี้เราเดินผ่านบ่อยมากนะ
เราไปอยู่ไหนมา